คุณคุณคุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณ คุณ คุณ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เฮ้ย แกงานวิ่งตะลุยค่ายรุ่นที่สามมาแล้ว
ไหนอะ
นี่ไง
นี่จัดเป็นครั้งที่สามแล้วนะปีที่แล้วฉันก็มาเจอผู้ชายด้วยกลิ่นตัวหอมมาก กลิ่นเขาเรียกว่ากลิ่นอะไรนะกลิ่นดีป่ะหอมมากจริงๆต้องสแกนสมัครนะ
ไปสมัครสมัครสมัครค่ะสมัครสมัคร
สแกนเลย ต้องไปค่ะ
สแกนสแกน
ตามหาผู้ชายคนนั้นที่พบกันในงานวิ่งตะลุยค่ายสอง ที่มีกลิ่นกรีนดี โพสต์เลย
ประกาศ ประกาศ กำลังพลคุณนายเพจเฉพาะกิจตามหากำลังพลร่วมงาน วิ่งตะลุยค่ายสองที่มีกลิ่นตัวกรีนดีฟ
มันคือไผวะอ้าย
กลิ่นมันหอมเหมือนพรื้วะ
ขอให้พวกเรารอดกลับมาด้วยเถิด
แหมแค่นี้ไม่ตายหรอกนะ
เหนื่อยไหม วิ่งแค่นี้ไม่ตายหรอก ไป รีบวิ่งมา ที่นี่มันสนามรบจะช้าทำไม ไป
ได้ค่ะ
ไม่ไหวแล้วแม่
กิจกรรมวิ่งตะลุยค่ายวิภาวดีรังสิตครั้งที่สามกลับมาอีกครั้ง เชิญชวนทุกคนมาร่วมวิ่งด้วยกันในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้ทุกคนมาพบบรรยากาศอันสุดมัน สนุกท้าทายเปี่ยมด้วยพลังบวก
ไอ้ไว้ไอ้ไว้
อย่าให้สุขภาพของเราเป็นแค่ความตั้งใจ มาทำให้เป็นความจริงด้วยกัน ในกิจกรรมวิ่งตะลุยค่ายวิภาวดีรังสิตครั้งที่สาม
กลิ่นนี้ใช่เลย
เจอกันอีกแล้วนะครับ